เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทย วันนี้มันทอยจี้เอาเรื่องนี้มาให้ทุกคนได้ปลดล็อกนะคะ เรื่องที่บอกว่าพ่อแม่อาจจะไม่ถูกใจคุณทั้งหมดค่ะ แต่คุณควรทำดีกับพ่อแม่ให้ที่สุดเถอะค่ะ นี่คือของขวัญสำหรับปีใหม่ไทย เป็นวันเวลาที่ดีที่คุณจะได้ลืมเรื่องอดีตที่เกี่ยวพันกับนะคะเล็กน้อยใหญ่ก็ตาม เกี่ยวกับพ่อแม่ให้สิ้นซากไปค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณยังมีชีวิตอยู่ และเมื่อไหร่ที่พ่อแม่คุณยังมีชีวิตอยู่ จงทำดีต่อท่านค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณได้รับบทเรียนและบททดสอบที่คุณจะได้เจอพ่อแม่ในแบบที่คุณเจอตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงก็ตาม นี่ก็คือบททดสอบของคุณที่คุณจะยกอารมณ์ของคุณให้เหนือกับทุกบททดสอบและอภัยทุกสิ่งมาสู่ความรักและความเมตตาหวังดีต่อท่านให้ที่สุดเถอะค่ะ